ร้านคุณหรือคุณเคยเข้าร้านแว่นแล้วเขามีชุดทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟไหม ของเราเนี่ยก็จะเป็นรุ่นระดับเวอร์ชันเลเวลระดับกลางๆแล้วกันนะ ก็เอาไว้ตอบสนองลูกค้า โดยที่ลูกค้าเคยใช้ยี่ห้อของเยอรมันญี่ปุ่น หรือว่าจะฝรั่งเศส มีหมดนะครับ ซึ่ง feeling ก็จะแตกต่างกัน ผมให้ลูกค้าลองทุกอันไม่นะ แค่เขาเคยใส่แบบไหนมา พฤติกรรมเขาเป็นแบบไหน แล้วก็จะเริ่มแนะนำเฉพาะตัวที่คิดว่าเขาเหมาะสมหยิบมาสักสองให้เขาลองเทียบมาแบบนี้ แต่เนี้ยเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่เราจะพูดวันนี้ ที่ผมจะพูดก็คือไอ้เฟรมเนี่ยแหละทำไมผมถึงต้องมีหลาย PD ก็เพราะว่าผมแยกมันถูกไหมผมไม่ต้องการแบบปรับได้ เพราะว่ามันหนักเกินไป อันเนี้ย เราก็เลือก PD ที่ใกล้เคียงกับที่เขามีเพื่อใส่เลนส์โปรเกรสซีฟแต่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ช่องเลนส์เสียบของคุณ Trial Frame ของคุณเนี่ยไอเลนส์เสียบของคุณเนี่ยนะ มันเป็นวงเหล็กไหมคุณก็ไปเช็คดูว่าเป็นวงเหล็กหรือเปล่า มันต่างกันยังไง วงเหล็กกับวงพลาสติกมันต่างกันที่ขนาดรอบวง โดยที่ตัวที่เป็นเหล็กเนี่ย ผมคิดว่าขนาดรอบวงอยู่ที่ 28ไม่ใช่ว่ะ30 36แล้วกัน ขนาดรอบวงมันอยู่ที่ 36 แต่พอคุณไปสั่งเป็นขอบที่เป็นริมพลาสติก มันจะมีขนาดแค่ 24 หรือ 28 เท่านั้นเองแหละ ซึ่ง คุณทำใช้เอาเลนโปรเกรสซีฟแล้วมันใช้คู่กันไม่ได้นั่นเองนะนี่ก็คือปัญหาของมัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณมีเลนส์เสียบที่เป็นพลาสติก แล้วคุณคิดจะซื้อชุดตัวทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟก็จะประสบปัญหาว่า ขนาดของจอตัวเลนส์เสียบที่เป็นพลาสติกอ่ะมัน ไม่พอนั่นเอง ถ้าใครคิดจะลงทุน แนะนำว่าควรซื้อเลนส์เซต ที่เป็นวงขนาด 36 หรืออาจจะ 35 อะไรเนี่ยแต่ว่าเป็นวงเหล็กนะ เพื่อให้มันเต็มวง แล้วพอคุณใช้คู่กับเลนส์โปรเกรสซีฟก็จะ เต็มวงฮดีเดะแบบนี้นะ มันจะได้ใช้ feel ได้เต็มที่ แต่ถ้าคุณเลือกแบบพลาสติกเสียใจด้วยครับ คุณต้องเปลี่ยนว่ะ อันนี้สำหรับกรณีของคนที่อยากจะขายเลนส์โปรเกรสซีฟ แล้วถ้าไม่ใช้เลนส์โปรเกรสซีฟไปทางเรื่องไหน มันก็มี 2 ชั้น freeform แล้วก็เลนส์ชั้นเดียว freeform นะ ไม่เหมือนกับที่อยู่ในสต็อกแบบขาดลอยเลย เพราะฉะนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย คุณระวังดีๆนะ คุณอาจจะเจอลูกค้าที่ใส่เลนส์ชั้นเดียวแตกเลนส์ชั้นเดียว freeform แล้วคุณเอาอะไรธรรมดาแบบเสียบเข้าไปแล้วใส่ไม่ดี เท่าพยายามหมั่นสังเกต mark ส่วนใหญ่ถ้าเป็น freeform มันมักจะมีรหัสมี mark ที่บ่งบอกว่ามันเป็น freeform อยู่นะครับ ดูไม่ยากเลยจบ